สบายดีทุกคน มื้อนี้น้ำใสจิเว้าเรื่องคนติดเกมให้ฟังที่มันเป็นแล้วใดท่านผู้ชมมาฟังเบิ่งเด้อว่าสิเป็นแนวใดเด้อเด็กน้อยผู้ใดเล่นเกมหลายนะจะเป็นจะเป็นคนติดเกม เวลาไปโรงเรียนน่ะครูบอกสองบวกหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเป็นจังไรคิดบ่ออกเลย อืมจังซั่นแหละบ่สนใจหยังเลย นอกจากเกมนะ จะมีอารมณ์รุนแรงใจหายโมโห โมโห เด็กน้อยเล่นเกมติดต่อกันสองสามมื้อพุ่นน่ะ บางคนบ่กินข้าวบ่หลับบ่นอนเล่นเกมมาแหละ ที่เป็นจังสั้นแหละบ่ดื่มน้ำให้ราคาน้ำรุนแรงเลย บางคนเสียชีวิตมันตายอะจังสั้นแหละบ่กินบ่นอนบ่ดื่มน้ำมันนะสมองเฮานี่จะมีเกมอย่างเดียวบ่มีอันอื่นขาดสติเครียดแฮงตีฮอดพ่อฮอดแม่บ่ดีเด้จังซั่นน่ะ ลิ้นได้เกมหั้นน่ะ แต่ว่าลิ้นน้อยบ่แม่นว่าลิ้นสองสามมื้อพุ่นน่ะสังเศร้าแหละฮอดร้อยปีพุ่นน่ะสังเศร้าผู้ใดติดเกมหลายนะแน่นานกิจกรรมเฮ็ดแน่เด้อเช่นว่า ออกกำลังกายเตะบาสตีบาสนำหมู่ สิ่งสำคัญต้องเป็นคนดี ฟังความพ่อแม่ ผู้ปกครองก็อย่าลืม แบ่งเวลาให้ลูกหลานตัวเองนะเด้อ เอาใจใส่ลูกหลานเนอะเบิ่งลูกหลานตัวเองดีๆลิ้นน้ำน้ำใสแน่บ่แม่นว่าสิเบิ่งแต่เกมนะ ให้รักษาสุขภาพตัวเองดีๆเด้อ บอกเด็กน้อยแน่เด้อมื้อนี้ส่ำนี้ก่อน มื้อหน้าจังพบกันใหม่ บ๊ายบายมั่วมั่ว I love you.